พระเยซูกล่าวว่า มาหาเราเถิด บรรดาผู้หลงผิดและโดดเดี่ยว ปลดปล่อยสัมภาระเก่าออกไปเถิด สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระวจนะจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล พระเยซู เราไม่เคยยับยั้งสิ่งดีๆใดๆจากผู้ที่รักเรา ตามที่เรากำหนดไว้ในชีวิตของเขา เราไม่เคยทอดทิ้งใครเลย มีแต่ผู้คนที่หันหลังให้เรา พวกเขาไม่เชื่อมั่นในเรายามที่คำอธิษฐานของพวกเขาไม่ได้รับคำตอบ ตามที่พวกเขาคิดว่าดี ซึ่งทำให้หลายคนละทิ้งเราไป พวกเขาไม่เข้าใจเลยว่าเรารักเขามากแค่ไหน หรือว่าปัญญาของเรานั้นไร้ขอบเขตเพียงใด แต่กลับโทษเราสำหรับเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา ทั้งๆที่ผู้ก่อปัญหานั้นแท้จริงคือซาตาน พวกเขามาหาเราและอธิษฐานให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไป แต่เราไม่สามารถตอบตามที่พวกเขาต้องการได้ เพราะเรามองเห็นเส้นทางข้างหน้า และรู้ว่าพวกเขาจำเป็นต้องผ่านเส้นทางใด บางครั้งมีพวกที่ไม่นับถือศาสนา ไม่นับถือพระเจ้า ซึ่งเบื่อหน่ายกับคริสเตียนที่เสแสร้งหรือคริสเตียนที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อคนไม่นับถือพระเจ้าทำผิดบ้าง กลับไม่มีใครสังเกตเห็น เราหวังว่าพวกเขาจะใช้มาตรฐานเดียวกันกับพี่น้องที่ไม่นับถือพระเจ้าของพวกเขา เหมือนกับที่พวกเขาใช้กับบุตรของเรา เราอยากบอกพวกเขาว่าลูกๆของเราไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนพวกคุณ แต่พวกเขาได้รับการอภัยแล้ว และมีหลายคนพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองด้วยความช่วยเหลือจากเรา พวกคุณไม่ได้เห็นทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลังชีวิตของคริสเตียนคนนั้น คุณไม่ได้เห็นว่าพวกเขาเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะเข้ามาในชีวิตของพวกเขา แคล ฉันคิดถึงตัวเองตอนนี้ พระเจ้า ไม่ดีเลย ไม่ดีเอาเสียเลย ทั้งเห็นแก่ตัว หยิ่งยโสและหมกมุ่นอยู่กับวัตถุ และการสร้างความประทับใจให้คนอื่น ฉันไม่สามารถสร้างมิตรภาพที่ลึกซึ้ง หรือให้และรับความรักได้ แต่บางสิ่งในตัวฉันเปลี่ยนไปเมื่อพระองค์เข้ามาในชีวิตของฉัน มันใช้เวลาหลายปีที่พระองค์ค่อยๆเปลี่ยนแปลงฉันได้ แต่สิ่งนั้นเปลี่ยนไปจริงๆ ฉันไม่สมบูรณ์แบบ ฉันยังคงมีปัญหากับเรื่องเหล่านั้นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เหมือนที่เคยเป็นมาก่อน ความรักได้เข้ามาในชีวิตของคุณ ความรักที่คุณเคยฝันถึง เพื่อนร่วมทางที่บริสุทธิ์และรักใคร่ เรามาหาคุณและเปิดเผยให้คุณเห็นว่าเราคือใคร และคุณเป็นใครสำหรับเรา คุณพิเศษมาก พิเศษอย่างยิ่ง คุณไม่เคยมีใครที่ปฏิบัติต่อคุณเช่นนั้นมาก่อน และไม่เคยมีใครเข้าใจคุณอย่างแท้จริง คุณไม่เคยรู้สึกปลอดภัยในชีวิตเลยจนกระทั่งเราได้เข้ามาในหัวใจของคุณ คุณรู้โดยไม่มีข้อสงสัยว่าเราเป็นพระเจ้า แต่กลับไม่มีสิ่งใดที่สำคัญไปกว่าอยู่เคียงข้างคุณ คอยนำทางปกป้อง และสอนให้คุณรู้จักอาณาจักรของเรา ประสบการณ์ในคริสตจักรของคุณก็ไม่ได้ดีกว่าในสถานที่อื่นๆ คุณไม่ได้รับการยอมรับที่นั่น เช่นเดียวกับที่คุณไม่ได้รับการยอมรับในสังคมที่ไม่ใช่คริสเตียน แต่มีสิ่งหนึ่งที่คุณมีเสมอนั่นคือความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเรา คุณสัมผัสชายเสื้อของเราวันแล้ววันเล่า และด้วยสิ่งนี้คุณจึงผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณ แม้กระทั่งในคริสตจักรก็ตาม คุณเห็นไหมศาสนาและพระเจ้าไม่มีความคล้ายคลึงกันเลย ศาสนาเป็นระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเข้าใกล้พระเจ้า และในขณะที่เราโอบกอดคุณโดยไม่มีข้อบังคับหรือกฎเกณฑ์ แม้กระทั่งโดยที่คุณไม่รู้จักชื่อของเรา ยังมีผู้ที่รู้จักเราในจิตใจและวิญญาณของพวกเขา และทำตามทุกสิ่งที่เราขอให้ทำจากนั้น สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาเราจะเปิดเผยตัวตนของเราแก่พวกเขา แต่ยังมีบางคนที่ถูกกระทำอย่างรุนแรงในชีวิต พวกเขาไม่มีความหวังในความรักหรือการยอมรับ เราต้องทำให้พวกเขาประหลาดใจด้วยความรักของเรา เราต้องปรากฏตัวในช่วงเวลาที่พวกเขาไม่คาดคิด และมอบความรักอันลึกซึ้งและไม่มีเงื่อนไขของเราให้พวกเขา มีหลายคนที่โทษเราสำหรับทุกสิ่งที่เลวร้ายในชีวิตของพวกเขา เพราะพวกเขาไม่อยากละทิ้งบาปของตน ณ ที่ใดที่หนึ่งในหัวใจของพวกเขา เพราะพวกเขาได้ยินเสียงของเรา แต่โลกและสิ่งเย้ายวนต่างๆมีอำนาจดึงดูดมากกว่าพวกเขา จึงเมินเฉยจนกว่าจะสายเกินไป เราเรียกพวกเขาเสมอ รอคอยอยู่เสมอ และอยู่กับพวกเขาเสมอ ต้องการนำการเยียวยามาสู่ชีวิตของพวกเขา แต่พวกเขาต้องเต็มใจที่จะละทิ้งบาปและรับความรักของเรา เสียงเรียกแห่งกิเลสนั้นดังเกินกว่าเสียงของเรา เราจึงต้องรอคอยจนกว่าร่างกายจะชราและอ่อนแอ แต่แม้กระนั้นก็ไม่รับประกันว่าความขมขื่นที่พวกเขาถือไว้จะอนุญาตให้พวกเขาได้ยินเสียงของเรา ดังนั้นเราจึงปล่อยให้พวกเขาอยู่ในสถานพักฟื้น จนกว่าเราจะสามารถเข้าถึงและพากลับสู่บ้านของเราได้ โอ้ ช่างน่าเศร้าเหลือเกินเมื่อวิญญาณหนึ่งปิดประตูไม่รับความรักของเรา และไม่มีสิ่งใดในโลกให้หันไปพึ่งพิง โดดเดี่ยวถูกทอดทิ้งบ่อยครั้ง เพราะตัวเองและเชื่อมั่นในความชอบธรรมส่วนตัว จนไม่เหลือที่ว่างสำหรับการสำนึกผิด ทุกอย่างเป็นความผิดของผู้อื่น พวกเขาคือผู้บริสุทธิ์ที่ตกเป็นเหยื่อ พระเจ้าต้องรับผิดชอบในทุกสิ่ง แคล เราอยากให้คุณรักผู้ที่คนอื่นไม่อาจรักได้ ให้คุณออกไปเพื่อผู้ที่ปฏิเสธเรา จงเป็นมือเป็นเท้า เป็นปากและหูของเรา อย่างน้อยในช่วงสุดท้าย เราจะสามารถพูดเหตุผลกับพวกเขาได้ เราจะเตือนให้พวกเขาระลึกถึงความกรุณาของคุณ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สมควรได้รับก็ตาม หลายครั้งนี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่พังทลายลง ในกำแพงแห่งการต่อต้านของพวกเขา น้ำตาไหลท่วม ความตระหนักถึงบาปของตนอย่างลึกซึ้ง และการรู้ถึงความสำคัญที่ยิ่งใหญ่กว่าของพวกเขาสำหรับเรา สำคัญถึงขนาดที่เรายอมทนทุกข์ เพื่อพาพวกเขามาอยู่ด้วยกันกับเราในสวรรค์ตลอดกาล เราหวงแหนพวกเขา เรารักพวกเขา และเราจะโอบกอดพวกเขาไว้ ไม่ให้พรากจากกันอีกต่อไป นี่เป็นยุคสมัยที่วิญญาณมากมายจะได้รับการช่วยเหลือด้วยวิธีนี้ นั่นเป็นเหตุว่าทำไมฉันจึงเตือนคุณอยู่เสมอ ให้รักคนที่ไม่น่ารัก พวกเขาคือคนที่ขาดแคลนที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่เคยมีความมั่งคั่ง พระเจ้าพระองค์ทรงถูกตำหนิสำหรับสิ่งเลวร้ายทั้งหมดที่ชาวอิสราเอลได้รับคำสั่งให้ทำ ดูเหมือนมีเพียงไม่กี่คนที่ใส่ใจที่จะหาเหตุผลว่าทำไมพระองค์ถึงทำอย่างนั้น เมื่อพระองค์สั่งให้กองทัพสังหารผู้ชาย ผู้หญิงและเด็ก และทำลายเมืองจนสิ้นซาก ผู้คนไม่เข้าใจเรื่องนี้ และนั่นคือสาเหตุที่พวกเขามองว่าพระองค์เข้มงวดเกินไปเป็นพระเจ้าที่เลวร้าย พวกเขาไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่าสะเทือนขวัญและน่าสะเทือนใจของทารก เมื่อพวกเขาวางลงในชามโลหะที่ร้อนแดง และสังเวยให้แก่โมล็อก พวกเขาไม่ได้เห็นความชั่วร้ายที่ผู้คนกระทำกับสัตว์ แม้แต่สัตว์ก็ไม่อาจหนีจากความชั่วของเขาได้ พวกเขาไม่ได้เห็นพิธีกรรมที่ผสมพันธุ์กับปีศาจที่ทำให้เกิดการตั้งครรภ์ด้วยพลังอำนาจชั่วร้ายและปีศาจ มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจเหตุผลที่เราบัญชาให้ประชากรของเราทำลายทุกสิ่งที่มีชีวิต แต่พระวจนะของเราไม่ได้ขาดคำอธิบาย เราได้กล่าวชัดเจนแล้วว่าความชั่วร้ายนี้เกินกว่าที่จะแก้ไขได้ และบัดนี้ คุณกำลังเข้าใกล้ยุคแห่งโนอาห์ เหมือนในยุคของโนอาห์ ใช่แล้ว ทุกการเบี่ยงเบนและความชั่วร้ายจะได้รับอนุญาตตามกฎหมาย การลูบคลำเด็กเล็ก การมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์ ผู้ชายกับผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้หญิง ทั้งหมดนี้กำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับที่ฉันเป็นอยู่ มันอยู่ที่นี่ แต่ยังคงถูกละทิ้ง ไม่นานนัก กฎหมายที่ลงนามและกำลังดำเนินการอยู่ จะทำให้การปฏิบัติที่น่ารังเกียจทุกประเภท กลายเป็นสิ่งถูกกฎหมายมากกว่าสื่อลามก ตอนนี้จะไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุ ทุกคนสามารถมาเห็นและลองด้วยตัวเองได้ ท้ายที่สุดแล้วมันก็นำมาซึ่งความสุข และความสุขคือสิทธิและอิสรภาพของคุณ เราเรียกคุณอยู่เสมอ ลูกที่หลงหายของเรา จงละทิ้งความโดดเดี่ยวของคุณ จงละทิ้งคำโกหก ความมืดมิด ความสับสน มาหาเราเถิด ทุกคนที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก คุณจะพบการพักผ่อนสำหรับจิตวิญญาณของคุณ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข สำหรับหัวใจของคุณ เราจะไม่มีวันหันหลังให้คุณ เราจะไม่มีวันทอดทิ้งคุณ แต่ชีวิตของคุณจะเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆ และก้าวไปสู่ความรุ่งโรจน์อย่างไม่สิ้นสุด ข้าพเจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่จะโกหก ข้าพเจ้ามีสิ่งดีๆไว้ให้คุณไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย ข้าพเจ้ามีของขวัญและพรสวรรค์ไว้ให้คุณ สิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาจะทำ คุณคิดว่าใครเป็นผู้ใส่ความปรารถนานั้นไว้ในตัวคุณ ตอนนี้ข้าพเจ้าต้องการนำความสมบูรณ์และความสุขมาสู่ชีวิตของคุณ บาปของคุณนำแต่ความเศร้าโศกและความผิดหวังมาให้เท่านั้น ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาที่จะปล่อยภาระเก่าๆทั้งหมด และเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สดใหม่เกิดใหม่อีกครั้ง ข้าพเจ้ากำลังเรียกหาคุณ ผู้ที่หลงหายของข้าพเจ้า มาหาข้าพเจ้า เราจะโอบกอดคุณและร้องเพลงแห่งความสุขและคำขอบคุณสำหรับการกลับมาสู่ครรภ์ที่ให้กำเนิดคุณ ใช่แล้ว เราจะให้คุณสวมผ้าลินินที่สวยงาม และวางแหวนที่นิ้วของคุณ รองเท้าแตะที่เท้าของคุณ และเราจะเดินไปด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว แค่บอกเราว่าคุณรู้สึกเหนื่อยจากการถูกทำร้าย เหนื่อยจากการทำร้ายผู้อื่น ว่าคุณรู้สึกเสียใจสำหรับสิ่งผิดบาปที่คุณได้ทำไป ขอการอภัยจากเรา จากนั้นมอบชีวิตของคุณให้กับเรา เราจะรักและดูแลคุณ เราจะนำทางและชี้แนะคุณ เราจะไม่มีวันทอดทิ้งคุณ เราจะนำคุณเข้าสู่ความสุขนิรันดร์ในอาณาจักรของพระบิดาของเราในสวรรค์ กล่าวสิ่งนี้จากใจของคุณ พระเยซูโปรดยกโทษให้เรา เรามอบชีวิตของเราให้กับพระองค์ สอนเรา นำเรา อย่าได้จากเราไปเลย